ไอ้ปัญหาที่น้ำมันมันหยดลงตรงแถวๆเนี้ยนะครับ
มีกระเด็น
ส่วนมากเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราถอดล้อออกแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะมีด้ายที่มันสะสมก็คือเวลาเรากรอด้ายมันอาจจะแอบเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ
นั่น
วิธีที่เราถอดออกก็คือขันน็อต ตรงล้อออก2ตัวนะครับ
อ่า
แต่ว่ามันจะแน่นเราต้องใช้การงัดนะครับ ถ้าปกติแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าล้อมันเข้าไปแล้วมันมีด้ายมันจะแน่นนะครับ
ค่ะ
หลักการของการเอาออกที่ดีที่สุดก็คือนะครับ ใช้ไขควง2ตัวที่มันตัวใหญ่หน่อยนะครับ
อ่า ค่ะ
งัดแบบเหมือนช่างเป็นคานงัดแบบนี้ออกนะครับ
อ๋อ
ถ้าเรางัดตัวเดียวเนี่ยมันจะเหมือนกับมันบีบเพลานะครับ
อ๋อ
เราต้องงัดพร้อมกัน2ตัวพองัดแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยขยับออกเรื่อยๆนะครับ
อืม
ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือช่างทำเพื่อที่จะให้รู้ว่าวิธีการงัดเราต้องใช้หลักการในการคานงัด
ค่ะ
บางคนอยากจะเอาออกแต่ว่าเอาล้อออกไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่างัดไขควงตัวเดียวนะครับ
อ๋อ
ปกติแล้วเราต้องงัดทะแยงอย่างนี้แล้วก็งัดออก มันก็จะค่อยขยับออกนะครับ อันนั้นจะง่ายกว่า
เมื่อก่อนเคยงัดแบบ
นะครับ โอเค